สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะที่ The Divine Soul 999 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับชาวราศีสิงห์หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ประจำเดือนสิงหาคม 2567 สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมด ขอให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ แล้วก็ขอ Happy Birthday ชาวราศีสิงห์ด้วยขอให้เดือนเกิดเดือนนี้ ให้ราศีสิงห์มีความสุขมากๆคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนารวยๆเฮงๆทุกคนเลยนะคะ Happy Birthday ค่ะ เริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ราศีสิงห์ เดือนสิงหาคมเดือนเกิดของพวกคุณเนี่ยจะเป็นเช่นไรบ้างจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยว่าเป้าหมายใดที่เราตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ต้นปีนะคะว่าจะทำปีนี้ให้สำเร็จถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เริ่มต้นขอให้เริ่มต้นได้แล้วตอนนี้เข้าสู่ปลายปีแล้วนะทุกคนเริ่มตอนนี้ยังไม่สายนะคะดีกว่าผัดไปเริ่มปีหน้าแล้วซึ่งก็ไม่รู้ว่าปีหน้าจะได้เริ่มอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มาดูกันนะคะว่า เดือนสิงหาคมนี้ราศีสิงห์จะเป็นเช่นไร สามไม้ Page of Pentacles ค่ะ9เหรียญ ราชาไม้ The Empress ค่ะ Death ค่ะ8ถ้วยค่ะ อัศวินดาบค่ะ5เหรียญค่ะ Judgment ค่ะ โว้ ไพ่กระจายหมด <laughs> อ่ะมาดูกันนะคะยังไงนะคะเดือนนี้พลังงานเป็นเดือน วันแม่ด้วยเนาะ ทุกคน วันสำคัญนะคะ The Empress มา ผู้หญิงนะคะผู้หญิงคุณแม่ก็ได้หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะที่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ ความอุดมสมบูรณ์การได้รับการสนับสนุน support การช่วยเหลือ มีเข้ามานะคะสำหรับใครที่เป็นผู้ชายทำงานร่วมกับผู้หญิงก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีหรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงเองก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีด้วยเช่นกันสถานการณ์เดทเข้ามา เรื่องบางอย่างอาจถึงเวลาที่จะต้องจบลงนะคะใช่มันอาจจะเจ็บปวด หรือมันอาจจะมีการสูญเสียในที่ผ่านมามาแล้วนะคะ แต่ถ้าไม่จบมันก็จะเรื้อรังถ้าเรายังโฮมันต่อไปนะคะยังถือมันต่อไป บางคนอาจจะมีในข่าวของ เรื่องอาวมงคลก็ได้ หรือว่ามีความเครียดซีเรียส มีความโกรธ มีความแค้น หรือว่าในเรื่องของปัญหาสุขภาพบางอย่าง อาจจะมีเข้ามาได้ด้วย หรือว่ามีบางอย่างที่มันผุมันพัง จำเป็นที่จะต้องรื้อ จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ ที่ผ่านมาซ่อมจนเสียเงินไม่รู้จะเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็ยังกลับมาเสียอยู่ ยังใช้งานได้ไม่เต็มที่ มันอาจจะถึงเวลาที่จะต้องตัดใจ จะต้องเปลี่ยน จะต้องทิ้ง จะต้องเคลียร์นะ บางคนอาจจะใช้จังหวะนี้ในการเคลียร์บ้านนะ อันไหนที่มัน รุงรังนะคะ อันไหนที่มันเก่า มันดูสภาพไม่โอเค อาจจะจำเป็นต้องเคลียร์ออก แล้วก็ช่วงนี้มันหน้าฝนนะทุกคน สิ่งของบางอย่างสิ ของบางอย่างมันอาจจะชื้น มันอาจจะส่งกลิ่นไม่ดี หรือมันอาจจะขึ้นเชื้อรานะคะ อาจจะถึงเวลาที่จะต้องปัดกวาดเคลียร์นะคะ เพื่อล้างพลังงานที่ไม่ดีที่มันสุมกันอยู่เนี่ย ออกไปนะคะ เพื่อที่จะได้นำสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต หรือว่าให้พลังงานดีๆมันไหลโฟลเข้ามาในชีวิต หน้าฝนนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะ ถึงความชื้น แก้ยากจริงๆนะทุกคน อ่ะ ต่อมามีอะไรอีก มี Judgment เข้ามานะคะ สวรรค์มีตานะคะ ผลบุญนำส่งคุณนะคะ มาแล้วข่าวดีนะคะ ข่าวดีที่คุณรอคอย เรื่องราวที่เคยพลาดโอกาสพลาดหวังในอดีตที่ผ่านมา คุณจะได้รับการพิจารณาใหม่อีกครั้ง คุณมีโอกาสที่จะได้รับ ข่าวดีนะคะ มันจะเป็นที่ประจักษ์แล้วบางคนอาจจะมีชื่อเสียงก็ได้นะคะ เป็นที่รู้หรือว่าเป็นช่วงจังหวะที่เราได้รับการสนับสนุนจาก เบื้องบนก็ได้ หรือคนรอบข้างก็ได้นะคะ Judgment เข้ามา สามใบนี้เป็นพลังงานที่เด่นในช่วงจังหวะนี้นะคะ มองว่ามีคนสนับสนุนช่วยเหลือบางเรื่องมันอาจจะถึงเวลาต้องจบ อาจจะจบที่ใจเราก็ได้นะคะ นั่นแหละ พอเรารู้สึกว่าโอเค มันผ่านความทุกข์ยากลำบาก มันจบได้ที่ใจเรา มันเหมือนว่าเราได้ตื่นรู้เนาะในตัวของ Judgment อ่ะ ทีนี้มาดูในตัวตนนะคะ สามไม้ สามไม้เป็นยังไงนะคะ มีการขยับขยายแน่นอนนะคะ ไปต่อยอดในสิ่งที่คุณ ไม่เคยทำมาก่อน หรือว่าไม่ใช่งานประจำอะไรบางอย่าง คุณอาจจะมีโปรเจกต์งานบางอย่างที่คุณรักคุณชอบ ซึ่งมันอาจจะไม่ต่อยอดใน ความรู้เดิมของคุณ หรือ งานที่คุณทำอยู่ณตอนนี้ แต่คุณต้องการที่จะขยับขยายแล้วก็ มองถึงอนาคตอันไกลนะคะสำหรับบางคนเนี่ยช่วงจังหวะนี้อาจจะไม่ได้อยู่กับที่นะคะ อาจจะต้องออกไปพบลูกค้าไปหาลูกค้าหรือไปหาทำเล ไปหาอะไรใหม่ๆที่จะทำก็ได้ อ่ะต่อมามาที่เรื่องของการงานนะคะ การงานมีข่าวดีเข้ามาใครที่เคยสมัครงาน อะไรไว้แล้วไม่ได้นะคะ มีโอกาสถูกเรียกตัวกลับไป สัมภาษณ์มาอีกรอบหนึ่งหรือว่าถูกเรียกไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งดังนั้นทำให้ดีที่สุดนะมันมีแนวโน้มว่าคุณจะได้นะคะจะได้รับความเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ณจุดนั้นน่ะ ดังนั้นก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนไว้นะคะไม่ใช่เย่อหยิ่งเห็นไหมฉันบอกแล้วไม่รับฉันเข้ามาทำงานเป็นไงล่ะสุดท้ายก็ต้องรับฉัน <laughs> ไม่ได้นะทุกคน งานที่ได้เนี่ยคือเขามีความเมตตาคุณนะ มีคนที่เขาเห็นใจคุณเห็นศักยภาพในตัวคุณหรือว่าเขาเรียกว่าให้โอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะดังนั้นทำมันให้ดีที่สุดงานการต่อยอดไปทำในสิ่งที่ไม่ใช่งานประจำที่เราทำหรือว่ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ คือไม่ได้เกี่ยวกันเลยอะทุกคนคือมันแยกส่วนไปเลยนะคะอาจจะเป็นไปได้เนาะ อ่ะแล้วยังไงนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสำคัญกับเรานะคะให้ความไว้วางใจกับเรา บางคนก็อาจจะเป็นหัวหน้างานก็ได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าต้องได้จัดการงานอะไรหลายๆอย่างนะคะซึ่งคุณมีความสามารถที่ดีเนาะผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์คุณ สถานการณ์เดทมันอาจจะมีบางอย่างที่คุณจะต้องตัดใจตัดจบ บางเรื่องทำต่อไปมันก็ขาดทุนน่ะ คุณอาจจะต้องตัดจบตัดใจไม่ทำก็ได้ เดินหน้าต่อไปนะคะ แล้วก็อาจจะมีงานเก่าๆที่มันยังเป็นปัญหาอยู่ที่พวกเราจะต้องกลับมานั่งประชุมกันนั่งเคลียร์กันหรือถึงเวลาที่จะต้องสะสางนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะจัดโต๊ะใหม่เอกสารเก่าๆอาจจะเคลียร์ทิ้งไป อะไรที่มันเก่าๆรุงรังเนี่ยอาจจะเริ่มเคลียร์ทิ้งทำให้พลังงานมันโฟลว์มากที่สุดนะคะ ประมาณนี้นะคะในเรื่องเกี่ยวกับการงานก็คืออาจจะมีเรื่องเก่าๆวนกลับมาให้เราต้องเคลียร์แล้วก็สำหรับใครรอข่าวดีในเรื่องของการงานมีแนวโน้มที่จะได้รับข่าวดีเหล่านั้นนะคะแล้วตัวคุณเองก็อาจจะเป็นที่รู้จักหรือว่ามีใครเข้ามา coaching คุณมา guideline คุณมาสอนคุณมาทำให้คุณรู้สึกว่าตื่นรู้รู้สึกว่า oh my god ฉันรอเส้นทางรอประตูนี้มานานแล้วประตูนี้ได้เปิดต้อนรับฉันแล้วนะคะ เป็นไปได้ ทีนี้มาในเรื่องของการเงินการเงินเป็นยังไงมีการเริ่มต้นเงินใหม่ๆนะคะการทำงานการทำธุรกิจอะไรก็ตามมีการเริ่มต้นเงินใหม่ๆได้เงินเข้ามา เงินทองยังรู้สึกสบายๆอยู่ มีความรู้สึกว่าได้รับการ support ได้รับการสนับสนุนนะคะแต่มันมีของบางอย่างที่มันผุพัง เสียหายนะคะอาจจะถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้วต้องซ่อมแล้วนะคะหรือบางทีเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพก็ได้ความเครียดก็ได้ความเครียดอาจจะเป็นเหตุทำให้เรา ใช้จ่ายนะให้เราไป CF ให้เราเปย์เพื่อเป็นการ spoil จิตใจเราก็เป็นไปได้นะคะ มันมีสภาวะ5เหรียญตรงนี้ยังไงก็ต้องยับยั้งชั่งใจนะคะถ้าเกิดว่าไปจ่ายหนัก เกินไปเราอาจจะขาดสภาพคล่องได้แต่บางเรื่องมันปฏิเสธไม่ได้ว่ามันพังพอดี คือฉันไม่ได้อยากให้รถมันมาเสียมันมาพังตอนนี้แต่มันมีรายจ่ายที่มันจะต้องซ่อม คือซ่อมมันไม่ไหวแล้วอ่ะอาจจะต้องเตรียมตัวเปลี่ยนด้วยซ้ำไปบางทีเอาไปซ่อมแล้วก็จ่ายค่าซ่อมนะคะในเดือนนี้มันอาจจะวนเวียนอยู่กับการซ่อมหรือต้องทำอะไรแก้ไขเกี่ยวกับไอ้ที่มันพังนะคะ แล้วซึ่งมันอาจจะมีแนวโน้มว่าอนาคตคุณอาจจะได้สิ่งใหม่ในเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้เนาะมี judgment เข้ามานะคะ บางอย่างก็ปลดล็อกเนาะ มันอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามาช่วยเหลือคุณทำให้คุณรู้สึกว่าจากเรื่องหนักๆเนี่ยกลายเป็นเบาขึ้นมาเลยนะคะ ผลบุญหรือว่าผู้คนเนี่ยอาจจะช่วยเหลือคุณ ต่อมา เดี๋ยวพูดเรื่องโชคก่อนมีโชคเล็กๆน้อยๆนะคะเสี่ยงจากคุณแม่ดูได้หรือจากเด็กได้ด้วยเช่นกันหรือบางทีอาจจะมีพลายมากระซิบคุณก็เป็นไปได้นะคะ เทวดาอะไรประมาณนี้ ต่อมาที่เรื่องความรักนะคะเริ่มต้นที่คนมีแฟนคนมีแฟนเป็นยังไงความรักราศีสิงห์ คนมีแฟนสำหรับบางคนอาจจะเป็นความรักที่ห่างไกลกันไม่ค่อยได้เจอกันนะคะมันก็จะมีสภาวะของการตึงเครียดไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากันหรือบางทีเราทั้งสองคนมีปัญหากันอยู่แล้วมันมีความน้อยอกน้อยใจเสียใจนะคะรู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์นะ แต่มันมี judgment นะคะบางทีเรื่องราวระหว่างเราทั้งสองคนมันอาจจะเป็นช่วงวิบากกรรมก็ได้ที่ได้รับผลกันอยู่นะคะแต่เดี๋ยวจะมีการติดต่อมาหลายๆอย่างมันจะเบาใจมากยิ่งขึ้นหรือบางทีเราอาจจะรู้สึกตื่นรู้กับในเรื่องราวที่เข้ามาเนี่ยที่ทำให้เรารู้สึกเติบโตมากยิ่งขึ้น เรื่องบางอย่างมันอาจจะทุกข์มันทุกข์อยู่ที่ใจเรานะคะพอเราปลดล็อกจิตใจเราได้เนี่ยความทุกข์นั้นมันก็เป็นอะไรที่ไม่สามารถที่จะทำร้ายจิตใจคุณได้ มาดูในส่วนของการ์ดนางฟ้านะคะ ราศีสิงห์คนมีแฟนนะคะความรักจะเป็นเช่นไรเดือนสิงหาคมนี้ขอ1ใบ Reconciliation someone from your past is returning to your life นะคะสำหรับบางคนต้องบอกว่าเป็นคู่กันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะที่กลับเข้ามาวนเวียนอยู่แบบนี้ นะตัดกันไม่ขาดสักทีนะคะไม่ว่ามันจะทุกข์ใจอะไรยังไงเท่าไหร่ก็ตามหรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคู่รักที่รักๆเลิกๆกันนะคะเลิกกันไปแล้วก็วนกลับมาตัดใจกันไม่ขาดสักทีนะ ต่อมาที่คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไง คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะบางทีคนที่เราดีลด้วยคุยด้วยเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า คุณอาจจะได้ล่วงรู้แล้วคุณอาจจะรู้สึกเสียความรู้สึก แต่ที่ แน่ๆในคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณอาจจะดีลอยู่กับคนเก่าอยู่ก็ได้นะคะ มันอาจจะวนไปเวียนมาอยู่แบบนี้ เราอาจจะพยายามตัดใจแล้วแต่เขาก็วนกลับมาทุกทีแต่สถานะที่เข้ามา ก็เหมือนว่าเขาอาจจะมีแฟนไปแล้วนะคะ หรือในคนที่ไม่ได้เป็นแฟนกันมาก่อน หรือว่าฝั่งนู้นเขายังไม่ได้มีใครเนี่ย โอเค ใจเราอ่ะอาจจะผูกอยู่ที่เขานะคะ อาจจะคาดหวังในการกระทำของเขาให้ทำอะไรที่มากกว่านี้ หรือว่า เราช่วงจังหวะเนี้ย คนที่ไม่ชัดเจนอ่ะ เขาอาจจะอยู่ในชีวิตเราอยู่เนี่ยที่ว่าดีลกันอยู่ แต่ว่าคนเก่าของเราก็ยังมาพัวพัน วนเวียนนะคะ มันอาจจะมีวิบากอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับความรักเนี่ย มันยังไม่ตอบโจทย์ตอบใจเรา ไอ้เรื่องเก่าๆเนี่ย มันมักจะมาเป็นปัญหานะคะ หรือว่าพอเราจะ move on ก็กลับมาทำให้เรา move ไม่ได้สักทีนะคะ แต่มันมี The Empress อยู่ตรงนี้แม่หมอมองว่า จะมีคนที่ดีๆเข้ามานะ เป็นพลังงานแห่งความรักที่มีเข้ามานะคะ ช่วงจังหวะเนี้ย เรื่องเก่าๆมันวนกลับเข้ามาแหละนะคะ ถามว่าในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ มันก็ยังติดอะไรบางอย่างอยู่เนี่ย มันเหมือนดึงๆลังๆกันไว้นะคะ อ่ะมาดูในส่วนของการนางฟ้านะคะ ความรักราศีสิงห์ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบ Deception สำหรับบางคนเองยังสวมหน้ากากอยู่นะคะ เราอาจจะยังไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางทั้งหมดของเขา บางคนเข้ามาดูดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเทวดาเปิดตาคุณเนาะ อาจจะส่งเรื่องราวบางอย่างที่เข้ามาเปิดเผยตัวตนของเขาเรื่องราวของเขานะคะทำให้ได้ล่วงรู้ หรือบางทีคนเก่ากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับเธอ แต่สักพักคุณเห็นอ้าว เธอก็ยังอยู่กับเขาอยู่นี่นา เธอยังไม่ได้เลิกอะไรกับเขานะคะ มันอาจจะมีสถานการณ์อะไรแบบนั้นอยู่ ต่อมา move on มาที่คนโสดเนาะ คนโสดเป็นยังไงความรักนะคะ ความรักสำหรับคนโสดดีที่สุดในช่วงจังหวะนี้ ถ้ามีก็จะเป็นความรักที่เป็นทางไกลหรือไม่ได้เจอกันนะ แต่มองจากพลังงานบรรยากาศแล้วเหมือนเรายังไม่ได้พร้อมที่จะมีความรักสักเท่าไหร่ ดูเหมือนว่าเราอาจจะเพิ่งจบในเรื่องของความรักมา หรือ คนรักเก่าอาจจะยังฝังอยู่ในใจเราอาจจะมีการติดต่อมีอะไรที่มีเข้ามานะคะ มองว่าในเรื่องความรัก โอเค มันอาจจะทำให้คุณได้ตื่นรู้ หรือว่าเรื่องบางอย่างที่เขากลับเข้ามาเรื่องที่คุณคาใจคุณอาจจะได้รู้ แต่ว่า ไทม์ไลน์เกี่ยวกับเรื่องของความรักกับเขาหรือกับใครที่เข้ามาดีลกับคุณในตอนนี้มันยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ มันเหมือน รอที่จะ ให้ใจเราเนี่ยเคลียร์จริงๆ ปิดตัดจบจริงๆ ตัดใจให้ได้ แต่มีคนใหม่ๆที่พร้อมที่จะเข้ามาเสิร์ฟเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะคะ รอแค่เรานี่แหละนะ อ่ะมาดูในส่วนของการนางฟ้านะคะ ความรักราศีสิงห์คนโสดจะเป็นเช่นไรในเดือนสิงหาคมนี้ขอ1ใบ True Love มันเป็นรักแท้ มีโอกาสพบเจอรักแท้นะคะ เพียงแต่ พลังงานเก่าๆเนี่ย ต้องเคลียร์ให้ได้นะ Judgment เข้ามา อาจจะเป็นคู่บุญกันก็ได้นะคะ มี The Empress อยู่ตรงนี้ ในเรือนของปุตตะเนี่ย ก็มองว่ามีโอกาสที่จะมีความรักใหม่ๆเข้ามา แต่ว่าใจเราต้องเคลียร์ให้ได้นะ พลังงานเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ ที่อยู่ในใจหรือใครบางคนที่เป็นคนเก่าที่ยังวนเวียนกลับเข้ามาแบบนี้นะคะ มาดูในส่วนของไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรนะคะ ในช่วงจังหวะเดือนนี้อาจจะมีงานเร่งรีบให้คุณต้องได้ไปทำนะคะ อาจจะเป็นหรือว่าปัญหาบางอย่างก็ได้เนาะ ความช่วยเหลือบางอย่างที่มีเข้ามานะคะ อาจจะเป็นทางไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศได้ด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องบางอย่างที่คุณรู้สึกละล้าละลังไม่มั่นใจจะใช่หรือไม่ใช่ให้คุณมั่นใจว่าใช่แล้วก็ขอให้เร่งรีบนะคะ สถานการณ์ในเรื่องของการเจ็บป่วยหรือแนวทางการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยขอให้คุณมั่นใจและรีบเร่ง เพราะว่าบางทีคุณมั่นใจอยู่แล้วว่าเนี่ยมันน่าจะเกิดจากจุดนี้นะ ตัวนี้มันน่าจะเสียนะ หรือสุขภาพฉันตรงนี้มันน่าจะไม่ดีนะ คุณน่ะมั่นใจถูกแล้วเหลือแค่คุณเร่งที่จะทำมันนะคะ อย่าละล้าละลังเนาะ แล้วก็มี The Empress ตรงนี้นะคะ มองว่าได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผลบุญนำส่งคุณ ขอหนึ่งใบค่ะ คำแนะนำให้ราศีสิงห์ เดือนสิงหาคมนี้นะคะ 10 ดาบทุกคน ถึงเวลาจบก็ต้องจบนะ ในเรื่องบางอย่างนะคะ ดึงรั้งถ่วงรั้งไปก็อาจจะทำให้เสียหายมากยิ่งขึ้น หรือว่าเจ็บปวดมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงในปัญหาของสุขภาพด้วยมันมีเดทตรงนี้นะคะแม่หมอมองว่า เราอาจจะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพอะไรบางอย่างที่เรารู้ว่าเราจะต้องจัดการหรือจะต้องเร่งรีบไปพบแพทย์ไปพบหมอไปโรงพยาบาลเนี่ย หรือการแก้ไขบางอย่างก็ได้ การแก้ไขบางอย่างอะไรที่มันผุที่มันพังต่างๆนานามันจะได้ไม่ได้เรื้อรังเนาะ มันมี judgment ไง คุณจะตื่นรู้ หรือว่าหลายๆอย่างจะปลดล็อกมันจะดีขึ้นนะคะ ขอให้ราศีสิงห์มีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ